เปิดประวัติ แม้จะไม่ได้กลับไทยแต่เชื่อว่าคนไทยหลายคนต้องเคยได้ยินชื่อเสียงของหมออ่องหรือท่านอ่องจักรีวัชรกันมาบ้างแล้วแน่นอน จากการต้องไปเติบโตและใช้ชีวิตอยู่แดนไกลในประเทศสหรัฐอเมริกาปัจจุบัน ท่านอ่องเติบโตเป็นนายแพทย์ชื่อดังผู้เป็นเจ้าของ ศูนย์การแพทย์นานาชาติจักรีวัชรบอกเลยว่าประวัติของท่านอ่องจักรีวัชรมีเรื่องราวน่าสนใจมากมายทีเดียว โดยสำหรับท่านอ่อง หรือ นายแพทย์จักรีวัชรวิวัชรวงศ์มีพระนามเดิมว่าหม่อมเจ้าจักรีวัชรมหิดลเกิดเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2526 ปัจจุบันอายุ 40 ปี ท่านอ่องจักรีวัชรเป็นหนึ่งในโอรสของร.10และสุจารินีวิวัชรวงศ์หรือหม่อมสุจารินีมหิดลณอยุธยา โดยท่านอ่องถือเป็น พระราชโอรสพระองค์ที่ 3 โดยมีพี่น้องอีก 4 พระองค์คือท่านชายอ้วน ท่านชายอ้น ท่านชายอิน และพระองค์หญิงเมื่อปี 2539 หลังย้ายไปอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาท่านอ่องได้เข้าเรียนที่โรงเรียนมัธยมศึกษา Trinity Prep School ก่อนจะเข้าเรียนต่อในคณะแพทย์ จนจบหลักสูตรแพทยศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยไมอามีรัฐฟลอริดาสหรัฐอเมริกาได้สำเร็จ หลังเรียนจบด้านการแพทย์ท่านอ่องก็ได้จัดตั้ง ศูนย์การแพทย์นานาชาติจักรีวัชร Chakriwat Medical Information Center ขึ้นมาเพื่อให้ความรู้คนไทยเกี่ยวกับข้อมูลทางการแพทย์ที่ควรรู้ พร้อมกันนี้ท่านอ่องยังได้เปิดช่อง YouTube ขึ้นมาเพื่อสอนด้านแพทย์อีกด้วย โดยท่านได้ใช้ชื่อรายการว่าออกอากาศทางช่อง YouTube ชคริวัฒน์วิวัชรวงศ์ MD ซึ่งปัจจุบันมีผู้ติดตามแล้วกว่า 1.74 แสนคนทั้งนี้ท่านอ่องเผยว่าตนอยากเป็นหมอเพราะเคยป่วยมาก่อน เนื่องจากท่านอ่องเคยตรวจเจอก้อนเนื้อในลำคอและโรคท้าวแสนปม นิวโรไฟโบรมาซิสชนิดที่ 2 ทำให้ค่อยๆสูญเสียการได้ยินจนต้องผ่าตัด และเข้ารับการฉายรังสีหลายครั้งหมออ่องเลยทราบดีกว่าการพูดคุยกับคนไข้ต้องทำอย่างไรบ้างปัจจุบัน ท่านอ่องจักรีวัชรยังคงใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาและออกมาเคลื่อนไหวในช่อง YouTube รวมถึง Facebook ส่วนอยู่บ่อยครั้ง โดยท่านอ่องได้ตั้งข้อความตรงหน้าไบโอ Facebook ของตัวเองเอาไว้ว่า ผมไม่ได้ใช้เงินภาษีของคนไทย ได้โปรดตัดสินผมจากความสำเร็จไม่ใช่ DNA